อัลฮัมดุลิลลาฮ์วะศอลาตุวะสลามอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีนนบียินาวะฮะบีบินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมตัสลีมันมะซีดาอัมมาบะ อัลลอฮุมะอินนานัสอะลุกะอิลมันนาฟิอันวะริซกันฏอยยิบันวะอะมัลันมุตะกับบะลา อัลลอฮุมะอาตีนุฟูสนาตักวาฮาซักกีฮาอันตะค็อยรุมันซักกาฮา อันตะวะลียุฮาวะเมาลาฮาอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ก็อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านวันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ในการหยิบยกหนังสือตำราเล่มหนึ่งที่มีชื่อว่ากิตาบุลมุฟีดฟีมุฮิมมาติตเตาฮีด เป็นหนังสือตำราที่รวบรวมสาระสำคัญในการให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถือเป็นหนังสือตำราเล่มหนึ่งที่เป็นการปูพื้นฐานในการศึกษาเป็นขั้นเป็นตอน ในการพูดถึงสาระการให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาของท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์อับดุลกอเดรมุนมุฮัมมัดอัลตอโซฟีฮะฟิซอฮุลลอฮ์ท่านก็ถือเป็นคณาจารย์ที่อยู่ในมหาวิทยาลัยอิสลามณนครมะดีนะห์ผมเองก็ได้สัมผัสกับการสอนของท่านเป็นระยะเวลาหนึ่งปีด้วยกัน หนังสือตำราเล่มนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอยากที่จะ นำเรียนให้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านได้ศึกษาในเรื่องของการปฏิเสธศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีอยู่สอง ประเภทด้วยกันประเภทที่หนึ่งนั่นก็คือการปฏิเสธศรัทธาในเชิงหลักความเชื่อหรือการปฏิเสธศรัทธา ที่เป็นระดับ ขั้นที่สูงที่สุดนั่นก็คือการตกศาสนา แล้วก็การปฏิเสธศรัทธาเล็กหมายถึงว่าเป็นการปฏิเสธศรัทธาในเชิงหลักปฏิบัติไม่ถึงขั้นตกศาสนา หลักฐานที่อยู่ในอัลกุรอานและหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมากมายที่พูดถึงใน การปฏิเสธศรัทธาระดับขั้นที่ใหญ่และก็การปฏิเสธศรัทธาในระดับขั้นที่เล็ก ดังนั้นทั้งหมดเหล่านี้พี่น้องผู้ที่มีหมานถ้าหากว่าเราศึกษาความเข้าใจของชาวซาลัฟเราก็จะไม่สับสนก็ในวันนี้เราก็จะมาพูดถึง การปฏิเสธศรัทธาเล็กในระดับขั้นที่ ระดับขั้นที่เล็กอยู่ในเชิงหลัก ปฏิบัตินั่นก็คือ ส่วนหนึ่งที่เราจะมาพูดถึงนั่นก็คือการเข่นฆ่ากันระหว่างมุสลิมประเด็นเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่ค่อนข้างที่สำคัญเช่นเดียวกันในการเข้าใจตัวบท หะดีษหรือตัวบทอัลกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวเอาไว้ ลงมาดูพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน การปฏิเสธศรัทธาเล็กในเชิงหลักปฏิบัติคืออะไรการเข่นฆ่าระหว่างมุสลิมหมายถึงอะไรนั่นก็คือกีตาลุนมุสลิมลินมุสลิมบิฆอยริวัจฮิฮักกินวะฮุวะนาอุนมินอันวาอินกุฟรินอามัลีอันมุนาฟีลิกามาลินอีมานบรรดานักวิชาการได้ให้คำนิยามนั่นก็คือการเข่นฆ่ามุสลิมด้วยกันเอง โดยที่ ไม่มีเหตุผล ที่จะมีการเข่นฆ่าหรือว่าเป็นการ เหมือนกับคนที่เข่นฆ่ามุสลิมด้วยกับเจตนาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเขาจะต้องถูกฆ่ากลับดังนั้น การเข่นฆ่าซึ่งกันและกันโดยไม่มีเหตุผลถือว่าเป็นสิ่งที่อันตรายถือว่าเป็นบาปใหญ่ที่มันค้านกับ ความสมบูรณ์ของการอีหม่านของบุคคลเหล่านั้นโดยเหตุนี้บรรดานักวิชาการได้บรรจุชนิดของการปฏิเสธในเชิงหลักปฏิบัติเพราะเนื่องจากว่าการเข่นฆ่าถือเป็นบาปใหญ่และบาปใหญ่เหล่านี้มันจะบั่นทอนการอีหม่านที่สมบูรณ์ของบุคคลเหล่านั้น ลงมาดูหลักฐานต่างๆมากมายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดถึงคำว่ากุฟรุนแต่ว่าไม่ใช่หมายความว่าเป็นการตกศาสนาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ด้วยเหตุนี้การที่เราศึกษา หลักฐานเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากในความเข้าใจของชาวซะลัฟในอดีตหนึ่งในหลักฐานที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านได้กล่าวว่าซิบาบุนมุสลิมฟุซูกุนวะกิตาลูฮูกุฟรุน ท่านนบีได้กล่าวว่าการด่าทอซึ่งกันและกันหรือการด่าทอล่อแม่กันถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นบาปเช่นเดียวกันเป็นการฝ่าฝืนต่อการเชื่อฟังต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นการฝ่าฝืนต่อการเชื่อฟังต่อท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและการเข่นฆ่าซึ่งกันและกันถือเป็นการปฏิเสธ หะดีษบทนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช้คำว่ากุฟรุนไม่ได้หมายความว่าการปฏิเสธนี้จะตกศาสนาเสมอไป หะดีษบทนี้อยู่ในบันทึกของอิหม่ามอัลบุคอรีและอิหม่ามมุสลิมที่พูดถึงการด่าทอล่อแม่กันหรือการเข่นฆ่าซึ่งกันและกันไม่ได้จัดอยู่ในการปฏิเสธศรัทธาในระดับขั้นในเชิงหลักความเชื่อแต่เป็นการปฏิเสธในเชิงหลักปฏิบัตินั่นเอง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช้คำว่าอัลกุฟรุนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านคำว่าอัลกุฟรุ ไม่ได้หมายความว่าเป็นการปฏิเสธใหญ่ดังนั้นบรรดานักวิชาการหลายต่อหลายท่านได้ ได้ให้เหตุผลว่าทำไมท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ใช้คำว่ากุฟรุนทั้งๆที่คำว่ากุฟรุนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่อันตรายพี่น้องถ้าหากว่าเราเข้าใจนั่นก็คือการปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ท่านนบีใช้อันเนื่องมาจากเพื่อเป็นการอะไรตำหนิและเป็นการสำทับ อย่างรุนแรงสำหรับบุคคลที่อะไร ริดรอนสิทธิมุสลิมด้วยกันการริดรอนสิทธิมุสลิมที่หนักที่สุดนั่นก็คือการฆ่ามุสลิม การทำลายสิทธิ์ ที่จะต้องพึงให้อย่างเช่นเมื่อเมื่อเมื่อเวลามุสลิมอยู่ร่วมกันในสังคมเนี่ยเราจะต้องอะไรให้สลามนี่คือสิทธิ์หนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่เป็นเหมือนกับ เขาเรียกว่าจรรยามารยาทสามัญประจำบ้านที่ทุกคนนั้นจะต้องรู้ การให้สิทธิ์สำหรับมุสลิมด้วยกันเนี่ยมีเยอะมากบรรดานักวิชาการบางท่าน มองว่ามากกว่ายี่สิบกว่าสิทธิ์ด้วยกัน ดังนั้นหนึ่งในสิทธิ์ที่เป็นการทำลายสิทธิ์ของมุสลิมนั่นก็คือการเข่นฆ่าซึ่งกันและกัน และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้อธิบายถึงอะไร ฮุกม ของผู้ที่ฆ่ามุสลิมโดยไร้ซึ่งเหตุผล ดังนั้น ถือว่าการกระทำเหล่านี้ถือเป็นการอะไรเป็นการปฏิเสธในเชิงหลักปฏิบัติด้วยกันเพราะมันคล้ายคลึงกับพฤติกรรมของบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะอะไรอีกพี่น้องผู้ที่มีหมานเพราะเนื่องจากว่าการปฏิเสธ ความเป็นพี่น้องในหลักการศาสนาอิสลาม ถือว่าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ถือว่าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในการที่จะปกป้อง คนเราเนี่ยจะต้องอะไรปกป้องความเป็นพี่น้องที่เป็นมุสลิมด้วยกันแต่ถ้าหากว่าเขาได้เข่นฆ่าพี่น้องด้วยกันถือว่าเขานั้นได้ริดรอนสิทธิ์อันยิ่งใหญ่นั่นก็คือสิทธิ์ในความเป็นพี่น้องในรุในการในในอิสลาม วะลากุฟรุนจูฮูดแต่ไม่ใช่เป็นการอะไรปฏิเสธ ไม่ใช่เป็นการปฏิเสธใหญ่ไม่ใช่เป็นการปฏิเสธที่รู้ว่านี่คือความผิด แต่เขายังดื้อดันในการอะไรในการกระทำเช่นนี้บางคนพี่น้องผู้ที่มีมาด้วยกับเหตุผลอื่นๆอารมณ์โทสะบ้างโกรธบ้างอะไรบ้างเรื่องส่วนตัวบ้าง แต่ไม่ใช่เป็นการปฏิเสธไม่ใช่บอกว่า <coughs> การเข่นฆ่ามุสลิมด้วยกันเนี่ยเป็นสิ่งที่อนุญาตไม่มีใครพี่น้องผู้ที่มีมาด้วยเหตุนี้บรรดานักวิชาการไม่ได้จัด อยู่ในการปฏิเสธ ในเชิงหลักความเชื่อนั่นเอง อยู่ในหนังสือชัรฮุนอิมามอันนะวะวีอะลาซอฮีฮินมุสลิมเล่มที่สองหน้าที่ห้าสิบสี่ต่อมาพี่น้องผู้ที่มีมาหลักฐานที่สองดังที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าลาตรุจิอูบะดีกุฟฟารอนยัดริบูบะดุกุมริกอบะบะดินหะดีษบทนี้ก็เช่นเดียวกันพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านถ้าหากว่าเราดูผิวเผินเนี่ยท่านนบีบอกว่าพวกท่านทั้งหลายอย่าได้ตก อย่าได้กลับเหมือนกับ การนับถือศาสนาของพวกท่านในอดีตอย่าได้อะไรพวกท่านทั้งหลายอย่าได้กลับหลังจากฉันในสภาพที่เป็นผู้ที่ปฏิเสธ สภาพของบรรดาผู้ที่ปฏิเสธนั่นก็คืออะไร เข่นฆ่าซึ่งกันและกัน พวกท่านบางส่วนของพวกท่านเข่นฆ่าซึ่งกันและกันนี่คือ เหตุผลหนึ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึง หะดีษบทนี้เพราะว่ามันจะต้องเกิดขึ้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านฟิตนะห์มันจะต้องเกิดขึ้นระหว่างมุสลิมกับมุสลิมด้วยกัน มันจะต้องมี การเข่นฆ่าซึ่งกันและกันมันเป็นซุนนะตุลลอฮ์และมันจะต้องมีการเข่นฆ่ากันใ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 นยุคของอาคิรุสซามาน ที่ท่านนบีบอกว่าฮัตตายักซุรอ อันฮัรจ คำว่าอันฮัรจนั่นก็คือการเข่นฆ่าซึ่งกันและกันบรรดามุสลิมเนี่ยจะถูกเข่นฆ่าซึ่งกันและกัน นี่คือส่วนหนึ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวในหนังสือ ที่พูดถึง ของบรรดานักวิชาการที่รวบรวมเขาเรียกว่าอัชรอตุสซาอะห์ สัญญาณของวันกิยามะห์ต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหะดีษบทนี้ก็เป็นหะดีษที่อยู่ในบันทึกของอิหม่ามอัลบุคอรีและหะดีษที่อยู่ในบันทึกของอิหม่ามมุสลิมเช่นเดียวกันเหตุผลที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้เรียกทั้งสองหะดีษบทนี้ ในเรื่องของการเข่นฆ่าซึ่งกันและกัน โดยใช้คำว่ากุฟรุน ไม่ได้หมายความว่าเป็นการปฏิเสธศรัทธา ไม่ใช่หมายความว่าเป็นการปฏิเสธศรัทธาใครที่กระทำเช่นนี้ไม่ได้หมายความว่าเขานั้นเป็นผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาหรือตกศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ใช่เป็นผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาในระดับขั้นที่ใหญ่ที่สุดที่เรานั้นได้พูดถึง لأن الله عز وجل أبقى على المتقاتلين من المؤمنين اسم الإيمان فقال سبحانه وتعالى มีโองการหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้พูดถึงบรรดาผู้ที่เข่นฆ่าซึ่งกันและกันหรือสองฝ่ายที่มีการเข่นฆ่าซึ่งกันและกัน ทั้งสองฝ่ายเหล่านี้เนี่ยเป็นผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่อย่างไรก็ตามอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ยืนยันว่าบรรดาผู้ที่เข่นฆ่าซึ่งกันและกันเขาก็ยังคงเป็นผู้ที่ศรัทธา ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวะอินฏออิฟะตานิมินัลมุมินีนอิกตะตะลูฟะอัศลิฮูบัยนะฮุมาฟะอินบะกัตอิฮดาฮุมาอะลัลอุครอ ฟะกาติลุลลตีตับกีฮัตตาตะฟีอะอิลาอัมริลลาห์ ฟะอินฟาอัตฟะอัศลิฮูบัยนะฮุมาบินอัดลิวะอักซิตูอินนัลลอฮะยุฮิบบุลมุกซิตีนอยู่ในซูเราะตุลฮุญุรอตองค์การที่เก้า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าหากทั้งสองกลุ่มที่มาจากบรรดาผู้ที่ศรัทธา อิกตะตะลูพวกเขาได้เข่นฆ่าซึ่งกันและกันได้รบราฆ่าฟันซึ่งกันและกันฟะอัศลิฮูบัยนะฮูมาพวกท่าน จงอะไรปรองดองระหว่างสองฝ่าย ฟะอิงบะกอตอิฮดาฮูมาอะลันอุครอถ้าหากว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดอาธรรมอีกฝ่ายหนึ่ง หมายถึงว่าอาธรรมไม่ยอมที่จะ ประไม่ยอมที่จะอะไรปรองดองซึ่งกันและกันฟะกอติลุลลตีตะบกีฮัตตาตะฟีอะอิลาอัมริลลาห์ดังนั้นพวกท่านจง เข่นฆ่าจงฆ่าบรรดาผู้ที่อะไร บรรดาผู้ที่นอกรีดบรรดาผู้ที่ บรรดาผู้ที่กดขี่ข่มเหงจนกว่า ประเด็นเหล่านี้ จะไปหยุดที่ การตัดสินของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ถ้าหากว่าเขา แต่ถ้าหากว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด ยอมรับข้อเสนอฟะอัศลิฮูบัยนะฮูมาพวกท่านทั้งหลายจงอะไร จง ทำการปราณี ทำการปรองดองระหว่างสองฝ่ายด้วยกับความยุติธรรมและพวกท่านทั้งหลายจงยุติธรรม แท้จริงพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักบรรดาผู้ที่มีความยุติธรรม โองการนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเหตุการณ์หลังจากที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เสียชีวิต ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในยุคของเอ่อในยุคของท่านอุสมานบินอัฟฟานท่านอุสมานบินอัฟฟานเนี่ยถูกเข่นฆ่า ถูกเข่นฆ่าด้วยกับน้ำมือของกลุ่มคอวาริจ เลยเมื่อท่านอาลีบินอบีตอลิบเนี่ยขึ้นดำรงตำแหน่งเนี่ยท่านมุอาวิยะห์บินอบีซุฟยานท่านเองก็ถือว่าเป็นเครือญาติของท่านอุสมานบินอัฟฟานก็เลยต้องการที่จะหาคนที่จะมาฆ่าท่านอุสมานคือเป็นสิทธิ์ ที่ทางมุอาวิยะห์เนี่ยต้องการที่จะหาคนเข็นหาคนฆ่าท่านอุสมานเพราะว่าเป็นเครือญาติของท่านอุสมานบินอัฟฟาน แต่ในยุคของท่านอาลีบินอบีตอลิบท่านอาลีบินอบีตอลิบท่านก็ ดูเชิงแล้วว่ามันมีกลุ่มก็เรียกว่าบรรดาซอฮาบะห์บางท่านที่มีแนวความคิดของกลุ่มคอวาริจ ไม่อยากที่จะทำให้อะไร ในสังคมในยุคนั้นเนี่ยแตกแถวก็เลยพยายามที่จะปานีปานอม พยายามที่จะล่าช้าออกไปจนกระทั่งจนกระทั่งเกิดฟิตนะห์ ในสงครามที่มีการ สู้รบกับท่านอาลีกับท่านซุฟยานบินอบีท่านท่านทุบซุฟยานท่านมุอาวิยะห์บินอบีซุฟยาน ด้วยกับการยุแย่ ของกลุ่มคอวาริจพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ที่จริงเนี่ยทั้งสองไม่ได้ต้องการที่จะ สู้รบกันแต่ด้วยกับการยุแย่ด้วยกับการ จุดไฟ ในขณะนั้นจนกระทั่งทำให้ทั้งสองฝ่ายเกิดการสู้รบซึ่งกันและกันสิ่งเหล่านี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเกิดขึ้น จนกระทั่ง บรรดานักวิชาการได้ ได้มองว่านี่คือฟิตนะห์อย่างหนึ่งที่หลังจากที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เสียชีวิตแล้วก็อีกฟิตนะห์อย่างหนึ่งนั่นก็คือกลุ่มคอวาริจพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านได้ผุดออกมาเหมือนกับดอกเห็ด ท่านอาลีบินอบีตอลิบต้องการที่จะทำให้สังคมอิสลาม มันเกิดความเสถียรภาพเกิดความมั่นคงหลังจากนั้นก็ค่อยหาคนอะไร หาคนเข่นฆ่า สุดท้ายพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านอาลีบินอบีตอลิบ เมื่อ เห็นพฤติกรรมของกลุ่มคอวาริจ ที่มันผุดออกมาเนี่ยท่านก็คิดเลยว่านี่คือ คำพูดที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าจงอะไร จงประหักประหารจงกวาดล้างกลุ่มคอวาริจและโองการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในโองการนี้ก็เช่นเดียวกันบ่งบอกว่าใครก็ตามที่อาธรรมต่อพี่น้องเนี่ย ให้เรานั้นประหักประหารให้เรานั้นกวาดล้าง กลุ่มที่อะไร ที่ละเมิดสิทธิ์ต่อบรรดามุสลิมีนก็เลยท่านอาลีบินอบีตอลิบเนี่ยกวาดล้างพี่น้องผู้ที่มีหม่านกลุ่มคอวาริจในยุคนั้นเนี่ยจนกระทั่งฟิตนะห์เหล่านี้มันก็ดับหายไป ต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโองการเหล่านี้เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกได้ได้เรียกบรรดาผู้ที่เป็นมุมินถึงแม้ว่าพวกเขาจะเข่นฆ่าซึ่งกันและกันสู้รบซึ่งกันและกันดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอินนามันมุมินูนะอิควะฟะอัศลิฮูบัยนะอะควัยตุม วัตตะกุลลอฮะละอัลละกุมตุรฮามูนอยู่ในซูเราะตุลฮุจญะรอตโองการที่สิบแท้จริงบรรดาผู้ที่ศรัทธานั้น ถึงแม้ว่าเขาจะเข่นฆ่าซึ่งกันและกัน แต่ความเป็นพี่น้องมันก็ยังคงเกิดขึ้น ฟะอัศลิฮูพวกท่านทั้งหลายจงอะไร ปรองดองซึ่งกันและกันระหว่างพี่น้องของพวกท่าน และจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์หวังว่าพวกท่านทั้งหลายนั้นจะถูกได้รับการ เมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโองการเหล่านี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงยืนยันว่าถึงแม้ว่าทั้งสองฝ่าย จะเข่นฆ่ากันจะสู้รบกันแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรียกบรรดาผู้ที่ศรัทธา เพราะพวกเขาเหล่านั้นไม่ได้ตกศาสนาแต่อย่างใดแต่แค่เพียงพวกเขาได้ปฏิเสธถึงอะไรความเป็นพี่น้อง นั่นก็คืออุคูวะตุนอีมานความเป็นพี่น้องในสายเลือด หลักการศาสนาอิสลามสายเลือดที่มาจากการศรัทธานั่นเองวะลัมยันฟีอันฮุมชัยอันมินซาลิก โองการเหล่านี้ที่ผมหยิบยกพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์นั้นไม่ได้ปฏิเสธถึงการอีหม่านของพวกเขา แม้แต่น้อยเลย อยู่ในหนังสืออะลามุสซุนนะอันมังชูรอของท่านฮาฟิดอันฮากามี หน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบ ดังนั้นบรรดานักวิชาการเนี่ยมองว่าการปฏิเสธ ในหะดีษของท่านนบีหรือการปฏิเสธ ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้เนี่ยถือเป็นการปฏิเสธในเชิงหลักปฏิบัติซะมากกว่าไม่ทำให้บุคคลที่เข่นฆ่าซึ่งกันและกันตกศาสนานั่นเองและถือเป็น บรรดานักวิชาการได้วางหมวดหมู่อยู่ในการปฏิเสธเล็ก ไม่ถึงขั้นตกศาสนา เพราะเนื่องจากอะไรพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านกลุ่มคอวาริจเนี่ยบรรดานักวิชาการซาลัฟในอดีต พวกเขา มีความขัดแย้งกันว่ากลุ่มคอวาริจพวกเขาตกศาสนาหรือว่าเป็นคนที่ กระทำบาปใหญ่บรรดานักวิชาการส่วนใหญ่โดยอ้างอิงคำพูดของท่านอาลีบินอบีตอลิบบอกว่าฮุมอิควานุนะพวกเขาเหล่านั้นคือพี่น้องของเราวะลากินนะฮุมบะกออะลัยนาแต่พวกเขาเหล่านั้น เป็นผู้ที่ชอบมักที่จะริดรอนสิทธิ ของเราหมายถึงว่าอาธรรม ไม่ยอมที่จะเชื่อฟังผู้นำไม่ยอมที่จะอะไรยอมรับต่อผู้นำคิดว่าผู้นำเนี่ยมีความผิด ฮุมริจานวะนะฮนุริจานเขาคือคนเราก็คนนี่คือความคิดของกลุ่มคอวาริจพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหะดีษมากมายที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สำทับอย่างรุนแรงและได้กล่าวถึงคุณลักษณะของกลุ่มคอวาริจ ในยุคแรก และกลุ่มคอวาริจ มันก็จะมีจนกระทั่งถึงวันกิยามะฮ์จนกระทั่งดัจญาลออกมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านกลุ่มเหล่านี้เนี่ยท่านนบีได้กล่าวชัดมากว่ายักตุลูนะอะห์ลันอิสลามวะยะดะอูนะอะห์ลันเอาซานพวกเขาเหล่านี้เนี่ย เข่นฆ่าบรรดามุสลิม เข่นฆ่ากันเอง มองว่ามุสลิมเนี่ยใครก็ตามที่ ที่เขาเรียกว่า หลวมในเรื่องของหลักการศาสนา หย่อนยานในเรื่องของหลักการศาสนาเนี่ยถือว่าเขาพวกเขาเหล่านี้คือบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธา เพราะกลุ่มคอวาริจมองว่าใครที่กระทำบาปใหญ่ เขาคือผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาจนกระทั่งผู้นำต่างๆเนี่ยเขาคิดว่าผู้นำคนใดที่ไม่เอาบทบัญญัติของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ ฝ่าฝืนต่อหลักการศาสนาพวกเขาเหล่านั้นคือบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาจะต้องออกจากผู้นำจะต้องเข่นฆ่าผู้นำไม่แปลกใจพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่ท่านอุมัรบินคอตตอบได้เสียชีวิตด้วยกับน้ำมือของกลุ่มคอวาริจท่านอุสมานได้เสียชีวิตด้วยกับน้ำมือของกลุ่มคอวาริจและท่านอาลีได้ถูกเข่นฆ่าด้วยกับน้ำมือของแนวความคิดของกลุ่มคอวาริจอันเนื่องมาจากนี่คือกลุ่มที่อันตรายพี่น้อง แต่พวกเขากลับอะไร ทิ้งขว้างไม่ยอมที่จะอะไรปราบปรามบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหันคันธนูมาเข่นฆ่าคนที่อยู่ภายในดังนั้นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมากมายพี่น้อง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ากุลลุมาคอรจะกอรนุนกุเตีย ทุกยุคทุกสมัยเมื่อเวลากลุ่มคอวาริจเนี่ยโผล่หัวออกมาจะถูกปราบปราม จะถูกปราบปรามแนวความคิดเหล่านี้เนี่ยเป็นแนวความคิดที่ ไม่มีใครรับได้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเพราะเพราะแนวความคิดเหล่านี้คือแนวความคิดที่สุดโต่งเพราะเนื่องจากว่ามองหลักฐานที่อยู่ในอัลกุรอานโดยปราศจากความเข้าใจของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ ยกตัวอย่างเช่นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านพวกเขาเหล่านั้นกล่าวว่าอะไรว่ามันลัมยะฮกุมบิมาอันซะลัลลอฮุฟะอูลาอิกะฮุมุลกาฟิรูนใครก็ตามที่ไม่ตัดสินเป็นไปตามสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานลงมาเท่ากับว่าพวกเขาเหล่านั้นเป็นผู้ที่ปฏิเสธศรัทธา นี่คือความเข้าใจแบบด้นๆในอัลกุรอานทั้งๆที่ท่านอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวว่าคำว่าปฏิเสธในที่นี้นั่นก็คือกุฟรุนดูนะกุฟรุน กุฟรุนดูนะกุฟรินหมายถึงเป็นการปฏิเสธเล็กนั่นเองไม่ถึงขั้นเป็นการปฏิเสธที่ตกศาสนานี่คือสิ่งหนึ่งที่เรานั้นจำเป็นอย่างยิ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องลงรายละเอียดในประเด็นต่างๆที่เป็นหลักฐาน ในหลักการศาสนาบนความเข้าใจของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์เพื่อที่จะไม่ให้หลุด ในการสับสนในเรื่องของคำว่ากุฟรุนในหลักฐานที่อยู่ในอัลกุรอานและหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็ในคราวหน้าพี่น้องผู้ที่มีมาในประเด็นต่อมาเราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการกลับกรอกหรือการ มุนาฟิกนั่นเอง การกลับกรอกก็เช่นเดียวกันมีอยู่สองลำดับด้วยกันนั่นก็คือการกลับกรอกในเชิงหลักความเชื่อกับการกลับกรอกในเชิงหลักปฏิบัติ การกลับกรอกในเชิงหลักความเชื่อหมายถึงว่าการกลับกรอกของบรรดาผู้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในอัลกุรอานมากมายที่อัลลอฮฺได้กล่าวว่าอินนัลมุนาฟิกีนะฟิดดัรกินอัสฟิลิมินันนาร อินนัลมุนาฟิกีนะฟิดดัรกิ ฟินฟิดดัรกินอัสฟลิมินันนารแท้จริงบรรดาผู้ที่กลับกรอก เขาจะอยู่ในไฟนรกชั้นต่ำที่สุด โองการเหล่านี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึงบรรดาผู้ที่กลับกรอกในเชิงหลักความเชื่อไม่ใช่บรรดาผู้ที่อยู่ในเชิงหลักปฏิบัติดังนั้นหลักปฏิบัติหมายถึงอะไร เมื่อเวลาพูดมักที่จะโกหกเมื่อเวลาสัญญามักที่จะบิดพลิ้วเมื่อเวลาตอบโต้มักที่จะเล่นสกปรกนี่คือคุณลักษณะของอะไรคนที่กลับกรอกในเชิงหลักปฏิบัติที่ไม่ถึงขั้นตกศาสนานั่นเองเพื่อที่จะให้เรานั้นได้รู้ถึงระดับขั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านความเข้าใจของตัวบทหลักฐานเพื่อที่จะ ไม่ให้หลุดออกจากความเข้าใจของแนวทางซะลัฟในอดีตก็อินชาอัลลอฮ์ในคราวหน้าเราก็จะมาพูดถึงในประเด็นเหล่านี้ก็หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยก็ขอปิดท้ายด้วยครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์